สวัสดีครับผม โจลันดาช็อปนะครับวันนี้เรามีสินค้ามาแนะนำนะครับเป็นยาดมหงส์คู่นะครับ ยาดมหงส์คู่ผลิต จากสมุนไพรธรรมชาติบรรเทา อาการวิงเวียนศีรษะบรรเทาอาการคัดจมูกกลิ่นหอมสดชื่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นซีลนะครับเป็นแบบซีลนะครับตัวนี้จะเป็นซีลจะแกะไม่ได้นะครับจะหมุนไม่ได้นะครับ ทางร้านเราจะมี2แบบนะครับ ขนาด10กรัมครับขนาด10กรัม ส่วนผสมก็จะมีผิวมะกรูด เกล็ดสะระแหน่ พินเสนการบูนนะครับเป็นต้นนะครับ ครับทางร้านเรามี2แบบนะครับทางลูกค้าสับสนมากนะครับ จะสั่งแต่ส่วนมากลูกค้าจะดูแบบ จะเน้นราคาที่ถูกแล้วราคาที่ถูกเราจะมีตัวนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ ของที่ระลึกนะครับจะมี2สีนะครับสังเกตครับจะเป็นที่ระลึกครับ นะครับตัวนี้เป็นที่ระลึกนะครับของเราทางโรงงานส่งมา2สีนะครับกระปุกคือที่เป็นสีขาวนี่คือเรื่องคือกระปุกสีเขียวหมดทางโรงงานก็เลยผลิตเป็นสีขาวมาแต่ตอนนี้รู้สึกกระปุกสีเขียวเริ่มเข้ามาแล้วครับตัวนี้สังเกตง่ายครับ คือตัวนี้จะเป็นซีลนะครับจะแกะไม่ได้ตัวนี้ก็จะแกะได้ ตัวนี้ก็จะแกะได้นะครับตัวนี้ก็แกะได้ แกะได้หมุนได้ แกะได้หมุนได้ หมุนได้นะครับ ตัวนี้มันแตกต่างกันยังไงคือตัวนี้จะคือตัว ส่วนประกอบเหมือนกันทุกอย่างครับแต่ปริมาณส่วนประกอบตัวนี้จะน้อยกว่าของที่ลึกจะน้อยกว่านะครับ ตัวนี้จะปริมาณมากกว่า คือจะหอมนานกว่าพูดง่ายถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือหอมนานกว่าอันนี้จะหอมน้อยกว่านะครับอันนี้เหมาะสำหรับงานประเพณี เอาไป งานประเพณีต่างๆนะครับที่ว่าเป็นของที่ระลึกได้ครับนะครับ ครับลูกค้าเข้าใจนะครับถ้าเข้าใจสั่งที่ร้านเราได้เลยนะครับมี2แบบ 2แบบให้เลือกนะครับราคาสังเกตราคานะครับต่างกันแล้วเรา จะดูที่ซีลนะครับดูที่ซีล ซีลจะแกะฝาไม่ได้แค่นั้นเอง โอเคนะครับเข้าใจกันนะครับขอบคุณมากครับ